เราคุยกันถึงเรื่องที่บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของอดีตซะหน่อยนะคะ แต่ว่าน่าภูมิใจน่าดีใจนะคะ ที่ว่ามีคนรุ่นปัจจุบันคนรุ่นหลังเหล่านี้ ยังเห็นความงดงามของศิลปะประเภทนี้เอาไว้อยู่นะคะ ก็คือเรื่องของหนังกลางแปลงรวมถึงการพากย์สดด้วยนะคะ คุณผู้ชมหลายท่านที่ดูรายการของเราวันนี้อาจจะไม่เคยเห็นแล้วนะน่าเสียดายจริง ๆ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าวันนี้เราจะมีโชว์ในรายการด้วยนะคะ เราคุยกันถึงการพลิกฟื้นศิลปวัฒนธรรมประเภทหนังกลางแปลงนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเราจะเห็นกันบ่อยๆ ตามงานวัดก็มีนะคะ หรือว่างานจัดมหรสพต่างๆ ก็จะมีกันเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ บางคนที่ไม่ค่อยได้เห็นก็อาจจะคิดว่ามันไม่มีอยู่แล้ว แต่จริงๆ ยังมีอยู่นะคะ เป็นเพราะว่ามีเว็บไซต์หนึ่งค่ะที่เขาก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะรวบรวมเอาคนที่คิดรักชอบในสิ่งเดียวกันนะคะ ก็คือเรื่องของภาพยนตร์เป็นหลัก แล้วก็เรื่องของหนังกลางแปลงตามมาด้วยนะคะ วันนี้คุยกันกับ4ท่านในรายการค่ะ ค่อนข้างหลากหลายนะคะ แต่ว่าวันนี้เต็มๆค่ะสำหรับใครที่เป็นคอหนังนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กัน จะมาศึกษาเรื่องนี้กันด้วยนะคะ ท่านแรกนะคะเป็นผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ไทยซีน เว็บไซต์นี้นะคะเป็นเว็บไซต์ที่ตั้งขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมกลุ่มคนที่มีความชื่นชอบในเรื่องเดียวกัน ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเครื่องฉายหนัง หนังกลางแปลงรวมถึงภาพยนตร์ด้วยนะคะ เขาก็จะมาพูดคุยกันผ่านทางเว็บบอร์ด ว่าใครคิดเห็นยังไงมีเรื่องอะไรใหม่ๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ รวมถึงบางครั้งก็จะมีการจัดตั้งกิจกรรมขึ้นมา แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันด้วยนะคะ ท่านแรกนะคะ คุณนิธิวิทย์ธานินสุรวุฒิค่ะ เป็นผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และท่านถัดมานะคะ เป็น webmaster เว็บไซต์ไทยซีนอีกเช่นเดียวกันนะคะ คุณอนุกูลวิมูลศักดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านถัดมานะคะ อดีตนี่เคยเป็นนักข่าวนะคะ เป็นคนทำงานอยู่ในแวดวงสื่อ แต่ว่าสุดท้ายแล้วลาออกมาแล้วค่ะตอนนี้ทำงานเป็นสมาชิกเว็บไซต์ไทยซีนเต็มตัว แล้วยังเป็นหัวหน้าทีมพากย์ไทยซีนด้วยนะคะ คุณต๋องไทยซีนหรือว่าคุณพงศกรพรหมคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านสุดท้ายนะคะ หญิงเดียวที่มากับสามหนุ่มนี้นะคะ เป็นคนพากย์เป็นนักพากย์แล้วก็เป็นสมาชิกเว็บไซต์ไทยซีน เดี๋ยวคุณผู้ชมคงต้องได้ฟังเสียงเธอ และอาจจะคุ้นเธอมากกว่าที่เห็นทุกวันนี้ก็ได้นะคะ คุณสังวานเทพหัสดินณอยุธยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทักคุณสังวานก่อนดีกว่านะคะทักเป็นเสียงที่เด็กๆคุ้นเคยกันก่อนนะคะทักทายคุณผู้ชมหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กับผมยิคคิวซังมาแล้วนะครับ แล้วก็ชวนเชิญเนนปันมาด้วยในชุมชนนิมนต์ยิ้มนะครับ
<laughs> ถูกใจวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นที่อาจจะเลยอายุมาอย่างดิฉันแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ EQ ซังก็ยังมีอยู่นะคะ คุณสังวานเดี๋ยวช่วงที่2นะคะช่วงวันเทปต่อไปเนี่ยนะคะ เราจะคุยกับคุณสังวานแบบเต็มๆเลยเรื่องของการพากย์หนังพากย์การ์ตูนพากย์ละครดูซิมันต่างกันยังไง แต่ว่าช่วงวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเว็บไซต์ไทยซีนกันก่อนนะคะเว็บไซต์ไทยซีนคืออะไรคะขยายความให้ฟังหน่อย
ครับ เว็บไซต์ของเราเนี่ยไทยซีนจริงๆก็คือเป็นเว็บที่ รวบรวมคนที่มีใจรักชอบการเล่นเครื่องฉายภาพยนตร์เครื่องฉายหนังเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่บางคนก็ ส่วนใหญ่ 70% ของเว็บเราไม่ใช่มืออาชีพนะต้องบอกไว้ก่อนมีธุรกิจด้านอื่นแต่ว่าใจรักก็เลยมารวมกลุ่มแล้วก็เล่นบางคนเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็มีมาเล่น
ค่ะ โอ้โห
เป็นตำรวจสารวัตรก็มาเล่นเหมือนกัน ฮะ
คือความชอบเหมือนเป็นงานอดิเรกของเขา
ความชอบ งานอดิเรกครับผม
เป็นที่ปลดปล่อยความคิด
ใช่มันก็เหมือนคนชอบตีกอล์ฟไงฮะบางคนชอบตีกอล์ฟก็ไปใช่ไหมฮะบางคนชอบไปอย่างอื่นก็แล้วแต่ฮะแต่
อ่า ค่ะ ค่ะ
เราได้ชอบดูหนังกัน
ค่ะ
ก็เลยมารวมกันฮะ
ตั้งขึ้นมา7 ปีแล้วนะคะจุดเริ่มแรกของความคิดที่ว่า
7 ปีกว่า
เราอยากจะตั้งเว็บไซต์เพื่อเป็นศูนย์กลางของคนที่ชอบในด้านเดียวกัน
ฮะ ครับ
ในเรื่องของเครื่องฉายหนังเรื่องของหนังกลางแปลงแบบนี้
ฮะ
มันเริ่มขึ้นมาได้ยังไงฮะ
เริ่มขึ้นมาคือผม กับน้องอีกคนหนึ่งวันนี้ไม่ได้มานะฮะคุณกำธรเอี่ยมสุวรรณนะฮะแล้วก็เลยมีการพูดคุยกันว่าเราน่าที่จะทำหนังเกี่ยวกับทำเว็บเกี่ยวกับพวกคนที่ชอบเล่นเครื่องฉายหนังเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าบอกว่าคนชอบเล่นเครื่องฉายหนังเนี่ยหายากมาก เนื่องจากว่า คนส่วนมากก็ดูแผ่นก็ไปดูตามโรงหนังแล้วก็แล้วไปดูหนังกลางแปลงแล้วก็กลับบ้านแต่คนที่ชอบเล่นเครื่องฉายด้วยหาซื้อแล้วก็มาเล่นฉายในบ้านดูกันเองเนี่ยค่อนข้างยาก เขาเรียกว่าอะไรนะชนกลุ่มน้อย
แล้วเราทราบได้ยังไงคะตอนนั้นว่าจะมีคนที่เขาเป็นแนวร่วมกับเราเยอะ
ที่จะชอบฮะ ครั้งแรกเลยที่ทำเว็บเนี่ยนะครับผมไม่คิดว่าจะ มีคนที่จะมาร่วมกับเราเยอะขนาดนี้
ค่ะ
นะฮะก็คิดว่า อาจจะมี 4-5 คนมั้งอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่า สมาชิกทั่วประเทศ หลาย หลายพันคนมากเข้ามาร่วมแล้วจนเราจัดกิจกรรมได้ใหญ่ๆได้อย่างเงี้ยเราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะมีคนนิยมชมชอบเหมือนเรา
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ฮะ ครับ
มาถึงคุณอนุกูลนะคะคุณอนุกูลนี่ปกติมีงานประจำอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าตัวเองก็มาทำหน้าที่เป็น webmaster ของไทยซีนด้วย
ครับ
ค่ะ
คือแรกๆเดิมทีเนี่ย คือ กว่าจะมาถึงเป็น webmaster ได้เนี่ย คือผมยอมรับว่าต้องเข้ามาทีหลัง เพราะว่าช่วงนั้น
อืม
เป็นช่วงของปีที่ 2 ของเว็บไซต์
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นยังไม่ใช่ชื่อว่าไทซีน ตอนนั้นยังใช้ชื่อว่าชมรมคนเล่นเครื่องฉายหนังกลางแปลง
อ๋อแล้วไทยซีนนี่คือได้ชื่อมาที่หลังเหรอคะ
ครับ ครับ
ฮะ
ใครเป็นคนตั้งขึ้นมาคะ
ก็
ช่วยๆกัน
ผมกับคุณกำธรสองคนที่ทำ
โอ้โห ควรจะมีอะไรที่สั้นๆกระชับแล้วคนรู้จัก
ครับ
ใช่เพราะตอนแรกเราตั้งชื่อว่า
ชมรมคนเล่นเครื่องฉายหนังกลางแปลงมันยาวเกิน
ยาวมาก
มันยาวเกินจำยาก
ครับ
อืมค่ะ
ฮะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้น
แล้วทีนี้พอถึงช่วงประมาณกลางปีพศ 2550
ค่ะ
ก็เลย rebrand เป็นไทซีน ก็คือกลุ่มเพื่อนคนรักหนัง
อืม ค่ะ
ประกอบกับพอดีทางเว็บไซต์ก็ได้เซิร์ฟเวอร์ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตใหม่เข้ามาด้วย เพื่อรองรับ
ค่ะ
support กับ สมาชิกที่เพิ่มขึ้นแทบจะทุกวัน ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเสริมนิดหนึ่งนะฮะคือถ้าเราบอกว่าชมรมคนเล่นเครื่องฉายหนังกลางแปลงมันยาวแต่ขณะเดียวกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบางคนอย่างผมเนี่ยผมไม่ได้เป็นมีอาชีพหนังกลางแปลงบางทีไม่จำเป็นต้องไปฉายกลางแปลงฉายในบ้านก็ได้แล้วต้องการทำไทยซีนเพื่ออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับหนังเล่นเครื่องฉายในบ้านอาจจะเป็น8
อืม
มิล Super 8ใช่ไหมสมัยก่อน
อืม
16 มมหรือ35 มมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะฉายในบ้านได้ไม่จำเป็นต้องกลางแปลงอย่างเดียวก็เลยต้องการทำเพื่อให้ชื่อไทยซีนกว้างขึ้น
อืมคำว่าหนังกลางแปลงนี่คือไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นในที่โล่งๆเหรอคะ
กลุ่มเล่นมากขึ้น ใช่บางคนบ้านกว้างๆสัก12 เมตร10เมตรนี้ก็ฉายในบ้านได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ สนามหญ้า
อะไรอย่างเงี้ยหน้าบ้านกลางจอืกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ มอืมค่ะค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้ชื่อเป็นไทยซีน
ครับ
ครับ
เป็นจุดศูนย์กลางศูนย์รวมของคนที่ชอบทางด้านนี้
ไทยซีเนี่ยไทยซีเนมานะฮะ
อืมค่ะ
ครับ
ครับ
อย่างนี้คุณนิธิวิทย์เนี่ย ทำงานประจำอื่นๆอยู่ด้วยนี่คืองานอดิเรก
ทำฮะ อดิเรกฮะ
ค่ะโทษนะคะเป็นอะไรอยู่คะทำอะไรอยู่
ผมเป็นเจ้าของสถานีวิทยุ ที
อ๋อ่
ต่างจังหวัดนะฮะ
อ๋อค่ะ
ที่อุดรบ้านผมอยู่อุดร
อ๋อ
แล้วก็เปิดสตูดิโอร้านถ่ายรูปอะไรเงี้ยมีธุรกิจอยู่แล้วนะแต่นี่ชอบ
อืมแต่ว่าสนใจทางด้านนี้
มานานแล้วก็เล่นมาตั้งแต่เล็กๆแล้วฮะตั้งแต่ป .1 ป
ค่ะ
.2 อะไรเงี้ยก็เล่นมาผมเล่นไม่เหมือนเด็กคนอื่นอาจจะเล่นเป่ายางใช่ไหม
ค่ะ
โดดกบแต่ผมเล่นเครื่องใช้หนัง
อืม
8 มิลอะไรเล็กๆเนี่ย
อืมนี่คุณนิธิวิทย์ก็ตรงมารายการเรานะคะมาจากอุดรเลยนะคะเพื่อที่จะมาพูดคุยถึงเรื่องเว็บไซต์ไทยซีนให้เราฟังด้วยนะคะคุณอนุกูลนี่ก็คือมีอาชีพประจำอยู่แล้ว
ชอบแต่เล็กนะ ครับ ครับ ครับ
ครับก็เป็นครูสอนในโรงเรียนแล้วก็ คือโดยส่วนตัวเนี่ยก็คือผูกพันกับหนังกลางแปลงมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเนื่องจากว่าคนในครอบครัวเขาเป็นสมาชิกในทีมงานของหน่วยหนังกลางแปลง
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็ยุบไปแล้วนะครับที่กาญจนบุรี
อืม
และทีนี้ ด้วยความที่ คือผมสดแรกๆนะคือผมแค่ไปดู แต่พอรู้สึกตัวว่า เริ่มสนใจอย่างเรียกว่าเข้าเลือดแล้วก็คือประมาณปีพศ230 31
อุ้ยแต่ว่านับจากวันนี้ก็20กว่าปีแล้วนะคะ
ครับผม
20กว่าปีแล้วทีนี้พอมาเจอเว็บไซต์นี้ก็เหมือนโอ้โห
เหมือนกับ
เปิดโลกให้เราเลย
ได้เปิดโลกให้เราเลย
นะคะ
แต่ความจริงแล้วคนในครอบครัว เขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะว่า คือการอยู่กับหนังกลางแปลงนี่คือก็ต้องเหมือนกับว่ามันต้องเหนื่อยต้องหนักไง
ค่ะ
ทางบ้านก็ไม่ค่อยสนับสนุนแต่ทีนี้ พอ เมื่อมันถึงจุดจุดหนึ่งคือมันเหมือนกับว่าผมเริ่มผูกพันแล้วผมสนใจตรงนี้เต็มที่แล้วผมก็ ลุยเลย
อื
<laughs> ครับ
มค่ะค่ะค่ะมาที่คุณพงศกรนะคะจากอาชีพนักข่าวนะคะ
ครับ
ทำงานเป็น สื่อสารมวลชนอยู่นะคะอยู่ในองค์กรใหญ่เลยนะคะคิดยังไงลาออกมาแล้ว มาจับทางหนังอย่างที่เราชอบ
ครับเป็นความชอบตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
สื่อบันเทิงตอนที่เป็นเด็กก็คือหนังกลางแปลงหนังขายยา ไปวิ่งเล่นรอบจอหนังจนกระทั่ง
เป็นคนกรุงเทพหรือว่าคนต่างจังหวัด
เป็นคนต่างจังหวัดครับ
เป็นคนต่างจังหวัด
ครับ
แล้วก็เลยผูกพันกับสิ่งเหล่านี้มา
ใช่ครับ
ค่ะ
มีโอกาสได้ไปเรียนรู้กับหน่วยหนังกลางแปลงที่มาฉายแถวแถวบ้าน
ค่ะ
คือไปตีสนิทเขาไปช่วยเขาหยิบโน่นถือนี่ ก็รู้จักมักคุ้น โตมาก็มีโอกาสได้ไปนั่งดูเขาพากย์
ค่ะ
ชอบการพากย์หนัง คือชอบทั้งหมดทั้งหน่วยหนังนั่นแหละการเครื่องฉายเป็นยังไงเศษฟิล์มที่เขาหนังมันขาดวิ่งไปแย่งกันเก็บ
ค่ะ
โตขึ้นมาในวัยหนุ่มก็มีโอกาสไปนั่งดูไปนั่งเฝ้านักพากย์เขาพากย์ยังไง
อืม
จนมีกระทั่งวันหนึ่งรวบรวมความกล้า ไปนั่งใกล้ๆนักพากย์ ดูซิว่าเขามีเทคนิคยังไง เขาคงจะรำคาญยื่นบทพากย์มาให้เลย พร้อม stop sound
เออ
เขาก็แบบ ผมก็ใส่ไปตามต่อจากเข้าไป ด้วยความที่ไม่มีความรู้ ในช่วงนั้น ก็ใส่ไปได้สักประมาณหนึ่งหน้าขึ้นหน้าที่สองเสียงเริ่มมาจากข้างหลังแล้วครับ
ค่ะ <laughs>
<laughs> เสียงคนดู เริ่มโห่แล้วเพราะว่า
เออ แต่เราก็ไม่กลัวนะ
แต่เราก็ไม่กลัว
ไม่หวั่น
ครับ เริ่มไม่ทันไงเริ่มพากย์ไม่ทันแล้วเพราะว่าไม่ได้เรียนรู้เทคนิคมาก่อน
ค่ะ อืมค่ะค่ะค่ะ
ครับ ก็เป็นว่างานนั้นล่มต้องคืนบทเขา
เออ
แล้วรีบออกมาจากความมืดตรงนั้น
เออ
<laughs> ความสว่างตรงนั้นไปหาความมืด
เออเพราะฉะนั้นพอได้เข้ามาเป็นสมาชิกในเว็บไซต์นี้แล้ว
ก็ ใช่ครับคือตอนที่มาทำงาน ที่องค์กรที่เคยทำงานนี่นะครับก็ ไปเรียนรู้การพากย์เขาเรียกว่าพากย์วิดีโอ
โอ้โหใจรักเลยนะคะเนี่ย
ครับผมก็ ต้องกราบขอโทษ <laughs> ผู้บริหารที่ครั้งก่อนแอบแวบไปคือไปเรียนรู้การพากย์วิดีโอซึ่งมันต่างจากการพากย์กลางแปลงมากมาย
แอบแวบมา <laughs> ค่ะมันต่างกันยังไงล่ะฮะ
กลางแปลงเราจะต้องมีความชำนาญเกี่ยวกับบท
อื
แล้วก็รู้เรื่องหนังมาก่อน
ม ค่ะ
คือมีการซ้อมมาก่อนถึงจะพากย์กลางแปลงได้
ค่ะ
คือถ้ายังไม่ชำนาญไม่สามารถที่จะอ่านบทพากย์แล้วไปพากย์สดได้เลย
อืม
ก็ความผิดพลาดจะเกิดขึ้นเยอะ
ค่ะ
กับการพากย์วิดีโอไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าต้องทำงานร่วมกับคนหลายคนเป็นทีม
อืม ค่ะค่ะ
กลางแปลงเราพากย์คนเดียว หรืออย่างมากก็คือพากย์คู่กับผู้หญิงเรียกว่าพากย์คู่
อืม ค่ะ
พอไปพากย์วิดีโอมันพากย์ด้วยกันหลายคนต้องแบ่งตัวละครกันแล้วจะต้องฟัง sound guide ที่หูเป็นตัวกำหนด
อืม
บางครั้งเราเคยพากย์กลางแปลงมารำคาญ sound guide มาก <laughs> มันรู้อะไรอยู่ในหูประสาทมันไม่ไปพร้อมกันนะครับ
อืมค่ะค่ะทำไมคุณพงศกรถึงรักหนังกลางแปลงถึงชอบหนังกลางแปลงคือดิฉันอาจจะไม่ได้ถามในแง่มุมของคุณเป็นคนพากย์หนังนะคะแต่ว่าในมุมของ
ครับ
คนคนหนึ่งซึ่ง
ครับ
นี้เขาก็อาจจะมีวิถีชีวิตที่เวียนวนอยู่นะคะเป็นความชอบส่วนตัวอยู่ในครอบครัวแล้วตัวเราล่ะเราทำไมเราถึงชอบ
ครับ คือในวัยเด็กเนี่ยสื่อ สื่อที่ผมได้ดูตอนนั้นนะฮะก็คือสื่อหนังกลางแปลง
ค่ะ
มากกว่าสื่อทีวี
อืม
เนื่องจากว่าทีวีช่วงนั้นยังไม่พัฒนาจนเหมือนทุกวันนี้
ค่ะ
การจะไปดูทีวีตามบ้านต่างๆเนี่ยคือที่บ้านนี่ไม่มีละทีวี
ค่ะ
ต้องไปดูที่ร้านขายของร้านขายของชำประจำหมู่บ้านอะไรเงี้ย ต้องไปซื้อของเขาก่อนนะถึงได้ดู ถ้าไม่ไปซื้อของเขาเขาไม่ให้ดูนะ จะต้องเรียกเก็บตังค่าไฟอะไรเงี้ย แล้วหนังกลางแปลงไปฉายบ่อย ตามงานไม่ว่าจะเป็นงานผ้าป่างานกฐินขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยนิยม หาหนังกลางแปลงไปฉายกัน
อืม
ก็ ด้วยในวัยเด็กด้วยก็ชื่นชอบเนื้อเรื่องเนื้อหาจนกระทั่ง มาถึงนักพากย์ที่เข้าพากย์กันสดๆซึ่งเขา มีลูกเล่นมีเสน่ห์อยู่ในตัว
ค่ะ
ก็เลยชื่นชอบมาตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
ฝังใจมาจนกระทั่งมาทำงาน ก็มีสักวันหนึ่งคิดว่าเราน่าจะพากย์ได้บ้าง อะไรอย่างนี้ด้วยความชอบของเราก็เรียนรู้มาเรื่อยๆ
แต่จุดเปลี่ยนนี่ค่อนข้างที่ตัดสินใจค่อนข้างเด็ดขาดนะคือบางคนเนี่ยเขายังทำงานประจำกันอยู่แล้วเขาก็คิดว่าตรงนี้คืออาชีพเสริมแต่ว่าอย่างคุณต๋องเนี่ยกลายเป็นว่า
ก็คือ ใช่ครับ ใช่ครับ
ฉันจะลาออกละตัดสินใจลาออกฉันจะมาทำงานอาชีพนี้เป็นอาชีพหลัก
คือ ขณะที่ทำงานอยู่นั้นก็ทำพากย์หนังด้วยก็เป็นอาชีพเสริมเหมือนกัน
ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่ง สถานการณ์ ทางบริษัทไม่ค่อยดีก็มีการ lay off พนักงาน
ค่ะ
ก็เป็นรุ่นสุดท้ายที่ถูก lay off ออกมา
อืม
ก็เลยจำเป็นจะต้อง มา turn pro ทางนี้ให้ได้แหละ
อืม
<laughs> เพื่อความอยู่รอดต้องมา turn pro ทางการวิชาพากย์หนังให้ได้ก็ ห้องพากย์ไหน ที่มีโอกาสขอเข้าไปทำงานด้วยก็ จะขอเข้าไปแม้จะไม่ได้ค่าจ้าง
อืม
ก็ไม่ว่าขอให้ได้ความรู้วิชาความรู้ติดตัวขอได้ฝึก
ได้ฝึก อืมค่ะค่ะคุณ
ครับ